สวัสดีครับ LuckyM เรามาถึง เควส ในวันที่สามกันแล้วเป็น เควส ที่ห้ากับที่หกนะครับ เริ่มมาเนี่ยก็เราจะไปที่อามัสึกันก่อน เควส นี้ไม่ยากมากถ้าเรารู้นะครับ คือ เควส เนี้ยมันไม่เหมือนกับ เควส อื่นๆ เพราะว่าเราสามารถที่จะปั่นตัวของ monster ไปได้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ เควส นี้ทำไปพร้อมกันเลยนะครับ เควส วันนี้โคตรยาก เควส นี้ว่ายากแล้ว เควส ที่สองยากกว่าเดิมอีก อ่ะเราค่อยๆไปนะครับ ก็จะมีสีสันที่สวยงาม มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับหมอกนิดนึง อ้าว มันรูปไม่เหมือนกันด้วยนะ หรือว่าเขาก๊อปกันมาไม่เหมือนกันไม่รู้ มาดู เควส แรกกันนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็สามารถที่จะทำตามตัว เควส แรกนี้ไปได้ด้วยนะครับ เราจะเดินผ่านหมอกโดยการที่เราเนี่ยจะต้องเดินไปที่เลขแปดตรงนี้ด้านบนสุด แต่ว่าทางที่เราไปเนี่ยมันจะมีแบบโอ้โห สิ่งกีดขวางเยอะแยะมากมาย ก็คือตัวมาตินนั่นเองเห็นไหม มันจะมีขึ้นแล้ว เราก็ปั่นมันทิ้งซะเลย เราจะได้เดินทางอย่างสะดวก อุ๊ย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมเอาของปั๊มขึ้นมาด้วย ถ้าเราไม่ปั๊มเลยเนี่ย มีโอกาสที่เราจะตายแล้วก็ต้องเริ่มใหม่อยู่เรื่อยๆ หาของปั๊มขึ้นมาก่อน อ่ะ เราจะเอาดอกมาเลย เราจะมาปั๊มดอกกันในวันนี้ อ่า พอเราใส่ skill นะครับ มันก็จะทำให้เรายิงตัวมาตินตัวนี้ได้ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ปั่นกันไป อุ๊ย อุ๊ย เราโดนแล้ว เราโดนแล้ว เราจะมองไม่เห็นนะ เพราะมันเป็นหมอก มันจะมี มีจังหวะแบบว่าหมอกขึ้นมานะครับ โอเค เมื่อเรามา เราก็จะคุย เควส ไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยคุยตามเสานะครับ สีแรกเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวนะผมขอดูโพยก่อน เพราะว่าผ่านมาครั้งหนึ่งแล้ว อ่าไม่เป็นไรลองดูก็ได้นะครับน่าจะเป็นแดง เขียวไหมโอเคเหลือง แล้วก็ น้ำเงินนะครับไม่ใช่เหรอโอเคเอาใหม่นะครับแดงเขียวเหลืองม่วงน้ำเงินอ่าเราได้แล้ว เขียวเหลือง ม่วงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวน้ำเงินโอเคก็จะทำให้เราผ่าน quest เรียบร้อย เราก็จะคุย quest ปกติเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะผ่านใน quest ที่หนึ่งกันแล้ว เควสที่หนึ่งเนี่ยไม่ยากบอกเลยทุกคนมันจะไปยากตรง quest ที่สองเนี่ยแหละ เควสที่สองเราต้องค่อยๆทำกันไปนะครับ เควสนี้เอาวิ่กดไม่โดน <laughs> เราจะอยู่กันอีกยาวๆ โอเคนะครับพอเราผ่านผ่าน quest ที่หนึ่งกันแล้วเนี่ยเขาจะให้ไปรับรูปที่โคโมโดกันก่อน อ่าแล้วก็จะ warp ไปที่ map โคโมโดเพื่อที่จะไปรับรูปใน quest ต่อไป วิ่งกันไปคอมโมโด เตาผิงตอนติดไฟจะเป็นสีแดงนะครับคุณกนกศักดิ์ เรามารับภาพก่อนอ่าที่เดิมเลยเพราะว่าในวันนี้เขาไม่ได้มีภาพอะไรให้เรามาก่อนหน้านี้เลยเราก็ต้องมารับกับ สาวผมบลอนด์กระโปรงสีฟ้ากันเหมือนเดิม โอเคเราได้รับรูปมาแล้วตัวนี้มันจะอยู่ที่ไลท์เฮลเซนน่าจะเคยเห็นกันบ้างแล้วมันจะอยู่ประมาณเลขสองเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป นะครับไปเราจะ warp ไปที่ไลท์เฮลเซนกันเหมือนเดิม แดงเขียวเหลืองม่วงน้ำเงินนะครับ ไป warp ไปที่ไลท์เฮลเซน เมื่อเรามาที่ไลท์เฮลเซนเรียบร้อยให้เราลงไปนะครับจุดด้านล่างตัวนี้ เราก็จะเจอเหมือนกับ ภาพที่เราได้รับมา เราก็กดถ่ายรูปเหมือนเดิม แชะ เรียบร้อย อ่า ต่อไปเราก็เป็นการคุยเควสโดยปกติเลยเหมือนเดิม เป็นไงทุกคน เป็นเควสที่ยาวนาน <laughs> แล้วก็เราก็ได้ร่วมสนุกกันแบบ สุดๆจริงๆนะ ในเควสของดิสนีย์นะครับ คนจะเยอะนิดนึงเราก็อาจจะต้องหามุมในการกด เอ็น พี ซี หน่อย อันนี้เขาให้ดูเค้ก แต่ว่าคนมันเยอะนะครับ เราก็เลยไม่เห็นเค้กตัวนี้ คนมาทำเยอะมาก โอเค เมื่อเราคุย quest ตรงด้านตรงกลางเสร็จแล้ว เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปดูที่ปราสาทของไลท์เฮลเซนนะครับ เราก็เดินลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ก็คือผมหมุนภาพให้ดูจากเดินจากตรงนี้ เดินลงมาด้านล่าง จะเจอตู้ไปรษณีย์อีกตู้หนึ่งนะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีดาวอยู่ ก็คือเราแค่เก็บดาว อ่า ก็จะเป็นการผ่าน quest เรียบร้อย เราก็จะไปคุยกันที่เดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ผมขอปิดคนนิดนึงแล้วกัน จะได้เห็นภาพกันชัดขึ้น โอเค อ่ะ เห็นภาพกันชัดขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมก็จะคุย เอ็น พี ซี กันต่อไป ในช็อตต่อไปเนี่ย เป็นช็อตที่ทุกคนต้องทำแบบช้าๆเลยนะครับ ก็คือเป็นการที่เราเนี่ยไปหาของทั้งหมด เอ่อ สามอย่างนะครับ โดยการไปตีโปลิ่งเนี่ย สิบ เราจะได้ สิบ แล้วก็ตัวพาเฮอริเคนจะต้องหา สิบห้า อัน อันสุดท้ายคือมาตินเนี่ย สิบสอง อัน ง่ายที่สุดเลยก็คือถ้าเกิดใครเก็บไปแล้วสามารถที่จะทำได้เลย แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เก็บเดี๋ยวเราจะไปเก็บกันพร้อมกันนะครับ ในส่วนของตัวการเก็บของตัวนี้ อ่ะ เราก็ขึ้นไปนะครับ หนึ่งแมป เดินขึ้นไปได้เลย อ่ามาแล้วนะ ทั้งหมดนะครับ สาม สามอย่างเราก็จะค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือมาจากตัวโปลิงหินตัวนี้ ถ้าเกิดใครไม่มีของเนี่ย โอ้โห อย่างตัวผมยิงที สามหมื่น กว่า <laughs> วันนี้จะได้ไหม ขอ ขอใส่ของก่อนนะทุกคน <laughs> ไม่มีของเลย เออ เดี๋ยวเราเอาซุปโนมาปั่นดีกว่าไหมทุกคน <laughs> เออ เราจะเก็บได้ไหม ไม่เป็นไรแล้วกันนะ พยายาม boost damage เก็บไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เนี่ยยิงกันไป ยิงไปเรื่อยๆ เพื่อหาของ ใครที่หามาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็จะได้นะครับ เพราะว่ามันจำกัดต่อหนึ่งวันด้วย เพราะว่าวันหนึ่งได้แค่ ห้าสิบ ใครพลาด เควส นี้บอกเลยว่างานหยาบมาก เพราะว่ากว่าจะทำได้ก็คือพรุ่งนี้ถึงเราจะสามารถที่จะมาจัดเรียงภาพได้ ต้องระวังในจุดนี้ให้มากๆเลยนะครับ อ่า โปลิง ยิงโปลิงกันก่อน เราได้ quest มาบ้างหรือยังครับเนี่ย สิบอันยังไม่ได้สักอันเลยตอนนี้ ยิงเข้าไป ตัวของมีผลกับโซ่ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ เอ่อ มีโซ่อยู่เนี่ยจะทำให้เราไวขึ้นนะ เราก็ยิงกันไปก่อนแล้วกัน มันจะช้าตรงจังหวะนี้แหละ การที่เรามาหาของ โอ้โห แล้ว drop ยากด้วย อ่ะ drop มาสี่อันแล้วตอนนี้ เราจะพยายามทำให้จบใน quest เดียวให้ได้นะครับ เพราะถ้าจบ quest เดียวไม่ได้เนี่ย เราต้องมาหาของกันต่อนะสำรวจปราสาทจะอยู่ตรงเลขหนึ่งนะครับ จะมีตู้ไปรษณีย์สีแดงอีกครั้งหนึ่ง โอเค เราผ่านแล้วนะครับ สำหรับการหาของโปลิงหิน ต่อไปก็คือตัวพายุเฮอริเคน เราก็ไปยิงตัวเฮอริเคนกันต่อ เฮอริเคนกับมาตินเนี่ยจะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ อ่า ก็คือไต้ฝุ่นนั่นเอง ถ้าภาษาอังกฤษก็จะชื่อไต้ฝุ่น ถ้าภาษาไทยชื่อเฮอริเคน อันนี้ต้องเก็บทั้งหมด สิบห้า อัน อ่า เราได้มาสี่อันแล้ว ใครที่ยังเพิ่งเข้ามานะครับ สามารถข้ามตรงนี้ไปได้ก่อนนะ แล้วเราก็ไปดูตัวตอนทำเควสได้นะครับ ผมว่าคลิปนี้ผมน่าจะไม่ได้ตัดแน่นอนนะ โอ้โห เพิ่งได้สี่อัน <laughs> เพราะว่าจะได้รีบลงให้ทุกคนนะครับ จะได้ผ่านกันไวขึ้น แล้วก็ห้ามพลาดนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าห้ามพลาดไม่งั้นเราต้องเก็บใหม่ ไต้ฝุ่นไม่ยอม drop ของเลย เคี่ยวมากตอนนี้ เคี่ยวมาก <laughs> โอ้ดูดิ ไต้ฝุ่นเคี่ยวมาก ไม่ได้ ยังสี่อันเหมือนเดิมเลยตอนนี้ โอ้เคี่ยวสุดๆ ถ้าสีหมดเอาตัวเด็กมาตีแทนตัวหลักได้ไหม อ่า ไม่แน่ใจยังไม่ได้เคยเทสนะครับ คุณธนาลองดูหน่อย ถ้าเกิดได้เนี่ยเราจะได้บอกทุกท่านเผื่อที่จะมายิงกัน แต่ว่ามันอาจจะจำกัดโดยตัวหลักก็เป็นไปได้นะครับว่า เอ่อ ได้สูงสุดคือ ห้าสิบ อันต่อวัน ต้องไปลองดูว่าตัวเด็กเนี่ยมีจำกัดตัวนี้ด้วยหรือเปล่า อือหือ โอเคมาแล้ว <laughs> อยู่ที่แปดอันแล้ว โอ้โห แข็งแกร่งมาก สิบสอง โอเค เหลืออีก สามอัน มาเถอะ มาเถอะ <laughs> โอเคนะครับ เอ่อ หลังจากไต้ฝุ่นเนี่ยเราจะไปที่มาตินกัน มาตินจะอยู่ด้านซ้ายๆ เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาติน โอเค เราผ่านเรียบร้อยนะครับ เอ่อ ต่อหนึ่งครั้งเนี่ย เราจะต้องใช้ทั้งหมด สิบ สิบห้า แล้วก็ สิบสอง ตามลำดับนะ คือโปลิง แล้วก็ไต้ฝุ่น แล้วก็ตัวมาตินนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำให้ทุกคนดู จะพยายามทำให้ผ่านในครั้งแรกนะครับ ที่เราทำนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันมีจุดเล็กๆน้อยๆละเอียดมาก ใครยังไม่ได้ทำในจุดนี้เราไปทำพร้อมกัน แต่ถ้าเกิดใครทำไปแล้ว แนะนำว่าอย่าเพิ่งกดรัวๆนะ ถ้าเกิดกดรัวๆเราต้องจะต้องเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อไปเลยนะครับ อ่ะ เราก็เดินมาส่งเควสต่อไปเนี่ย เขาจะให้เราดูรูปภาพก่อน แล้วก็จัดให้ตรงตามรูปภาพเลยนะครับ อ่ะ เขาให้เราส่งนะครับ ทั้งหมด สาม อัน สิบ สิบห้า แล้วก็ สิบสอง นี่ รูปภาพก็คือรูปนี้ เขาจะต้องให้เราเนี่ยจัดตามรูปนี้เป๊ะๆเลย ถึงจะผ่าน มันจะมีจุดอีก สองจุดนะครับ ที่เราต้องระวังให้ดีก็คือจุด เอ่อ ตัว ภาพวาดกับตัวเตาผิงต้องเปิดไว้นะครับ แนะนำให้ถ้าเป็นไปได้ให้กดทีเดียว ไม่งั้นเนี่ยเรากดไปกดมามันถือว่าสวิตช์กันนะครับ โอเค เรามาถึง ตอนที่ยากที่สุดของเควสนี้กันแล้ว มีรูปเปิดรูปขึ้นมา มีอะไรก็เอามาเทียบกันได้เลยนะครับ เปิดหน้าจอใหญ่ๆ เพื่อที่จะเอามาเทียบสอง สองอันให้ได้นะ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นการคุยเควส เมื่อเราคุยเควสเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งไปคุยกับคนนี้เด็ดขาด ถ้าเราคุยกับคนนี้เมื่อไหร่ถือว่าเควสนั้นเนี่ยเป็นการส่งเควสไปแล้ว เราห้ามเด็ดขาดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปิดรูปก่อนหน้านี้ขึ้นมา แล้วเราเนี่ยทำให้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปพร้อมผมนะ อย่างแรกนะครับ ก็ยิงของที่มันสกปรกออกไปก่อน อ่ะ มันจะมีประมาณ สี่ห้า จุดนะครับ ที่เราต้องยิงออกไป เนี่ยของสกปรกอะไรต่างๆ มันจะมีแอบซ่อนด้วยนะ ตรงด้านล่างตรงนี้ระวังให้ดี อ่ะ อันนี้ก็หายไปแล้ว แล้วด้านซ้ายนะครับ มีอีกประมาณ สามสี่ จุดให้เราต้องยิงออกไป ก็คือเป็นการกำจัดสิ่งสกปรกออกจากบ้านนั่นเอง นะครับ อ่า มา หลังจากนั้นเราค่อยๆทำกันไปทีละ อย่างนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายกันก่อนแล้วกัน จะได้ไปพร้อมๆกันนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย เอ่อ เราจะมีตัว รูปนะครับ ด้านบนที่เราต้องหมุน รูปสีฟ้าเราให้เราหมุนหนึ่งครั้ง มากันต่ออยู่ที่ลำโพงนะครับให้เราหมุนหนึ่งครั้งจะมาด้านขวาตามรูปก่อนหน้านี้เลยนะครับแนะนำให้เปิดรูปตามไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเราจะงง มาที่ตรงกลางกันบ้างตรงกลางมีขวดเหล้าขวดเบียร์ขวดไวน์ move ขึ้นมาด้านบน นะครับมีเค้กที่ตกอยู่ก็ move เข้าไป ในชั้นวาง อ่ะมาด้านล่างกันต่อด้านล่างเนี่ยจะมีตัวหนึ่งนะครับตัวฟักทองตัวนี้ให้เราสปินมันมาด้านหน้ามันจะเห็นตัวที่เป็นหน้ารูปหน้ามัน ต่อไปมีอะไรอีกนะครับน่าจะครบแล้วแหละอ่ะมาด้านขวากันบ้างด้านบนนะครับตัวถ้วยตัวนี้เราต้อง move ไปที่โต๊ะ เพราะมันต้องอยู่ที่โต๊ะนะมันจะไม่อยู่ที่โซฟา เสร็จแล้วด้านขวามือนะครับก็จะมีตัวหนูอีกตัวหนึ่ง อ่ะ เรามาเช็คกันก่อน ตัวนี้ด้านขวามือนะครับ เอ่อเตาผิงเนี่ยเอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงหรือเปล่าตอนที่เรากดนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกดตัวเตาผิงหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตัวรูปตัวนี้ต้องมีเอ่อเป็นคุณป้าสวอตแมนโผล่ออกมาก่อนเราถึงจะถูกต้อง อ่ะเราก็จะกดที่เตาผิงนะครับเป็นการเปิดอ่า feeling missing ไหนดูซิ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ เตาผิงนี่ผมไม่ชัวร์นะว่า ต้องเปิดหรือไม่เปิดนะครับ แต่ว่าจากที่เรากดไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ I feel something is missing ไหนดูดิว่าการพูดสองครั้งเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเห็นไหม การพูดสองครั้งไม่เหมือนกันโอ้โหต้องเดากันแล้วทีนี้ <laughs> เออต้องเดาแล้วแหละทีนี้ อ่ะผมว่าครั้งแรกที่เรากดเนี่ยน่าจะถูกนะครับ ก็ลุ้นกันแล้วกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตัวภาพวาดตัวนี้ภาพวาดนะครับให้เป็นการมองดูอ่ะเมื่อกี้นี้จะไม่มีตัว Swordman นะครับที่อยู่ในรูปแต่ว่าตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดอื่นๆนะครับมีตรงไหนพลาดอะไรอีกหรือเปล่าขอให้ผ่านในรอบเดียวนะครับ อ๋อ นี่มันจะมีอาหารเน่าด้วยนะครับ ข้างบนระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้มันจะมีอาหารที่มันมันอาหารเน่าที่เรายังไม่ได้กำจัดทิ้งนะครับ เมื่อกี้นี้นะ โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ เกือบไปแล้ว เพราะว่าเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะทุกคนนะครับ หลังจากนี้เราจะเป็นการเช็คความเรียบร้อยของเตาผิง เออ มันน่าจะ ถูกต้องแหละ <laughs> นะครับ ถ้าไม่ผ่านเราก็มาสวิตช์ตัวเตาผิงอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ เช็ครายละเอียดว่ามีจุดไหนหรือเปล่าที่เรายังไม่ได้ยิงนะ มันจะมีพวกแบบว่าอาหารของเน่าอย่างเงี้ยที่มันจะซ่อนอยู่นะครับ ตรงเนี้ยระวังให้ดี ตรงนี้นะครับ ระวังให้ดี โอเค น่าจะครบแล้วแหละ ลองส่งดูไหม นะครับ มีคนบอกว่าอาหารเน่าหลังโซฟาด้วยนะครับ อุ๊ย เอายิงให้หมด ยิงให้หมดนะ มีอีกหรือเปล่า โอเค น่าจะหมดแล้ว อ่ะ เราลองมาดูกันแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไง <laughs> จะผ่านหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกัน น่าจะครบเรียบร้อยแล้วแหละ ไป ลองดู ไป เราส่งของจริงแล้วนะ อันนี้ ลองเปิดเอฟเฟกต์ไหม โอ้คุณ <laughs> ไปดูนะครับ อะไรอ่ะ เขาบอกว่า โอเคนะครับ เขาบอกว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตึง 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 <laughs> ลืมเช็ดรองเท้านะครับ โอเค ก็จะผ่านเรียบร้อย ก็ทำตามผมตามนี้ไปเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำหรือว่ายังทำไม่ผ่าน ลองดูในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ โอเค ก็จะเป็นการผ่านคุย เควส โดยปกติเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะให้ของเรามา แล้วเราก็จะผ่าน เควส ในวันนี้กัน เป็น เควส อีกวันหนึ่งนะ ที่ยุ่งยากแล้วก็น่าปวดหัวมากๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านแล้วก็กดรัวๆไปเนี่ย ผมก็มีเผลอกดรัวแล้วก็ออกจากดันมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกับ เควส ที่ทำในวันนี้นะทุกคนนะครับ ยังไงลองติดตาม เควส ในวันอื่นๆกันต่อนะครับ ได้ที่ช่อง LuckyM เลยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ